ว้าววันนี้เรามา dewalt นะครับ ที่เรืองแสงไทยบุรีรัมย์มีหลายตัวเลยนะครับ แนะนำนี่เลื่อยโซ่เลื่อยชักเหมาะมือมากไว้ตัดท่อประปาตัดเหล็กได้หมดเลย ลองใช้แล้วคุ้ม แล้วก็นี้ตัวใหญ่บิ๊กๆเลย ตัวนี้เราก็มีแล้ว นี่หินเจีย
ทำไมขึ้นลายลายขึ้นเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ลาย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละ
ลายตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้พี่ป๊อปแนะนำตัวไหนครับ อันนี้พี่ป๊อป
ก็จะเป็นตัว
อันนี้ของdewaltมาเอง
แปดเก้าหนึ่งกับเก้าสองหนึ่งครับ ถ้าใช้งาน service ทั่วไป
สวิตทั่วไป
สองตัวนี้ ใช่ครับ
เอ่อถ้าถ้ามันถ้าไม่เกี่ยงเงิน
ต้องเป็นตัวนี้ใช่ครอบคลุมกว่าเหลือ
ตัวนี้จบเลย ราคาประมาณเท่าไหร่ เบื้องต้นคร่าวๆก่อนราคากลาง
ห้าพันกว่าบาทครับ ประมาณห้าพันกว่าบาท
ตัวนี้
สี่พันกว่าบาทต่างกันอยู่พันหนึ่งครับประมาณนี้
ต่างกันพันหนึ่งแต่ว่าถ้าตัวนี้ก็คือใช้แล้วลืมเลยเหลือๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ มันขันล้อได้เวลาเราเจอที่ตอนเยอะๆครับ
อืม
ตัวนี้มันพันเก้าสิบแปดนิวตันขันออกครับ
ครับ
เหลือแล้วครับ
เนาะจะเป็นรุ่นตัวไหนแนะนำครับ
ดีพี เอฟแปดเก้าหนึ่ง
แต่เก้าหนึ่ง
ครับผม
รุ่นล่าสุด
ใช่ครับ
โอเคตัวนี้นะครับ ติดบ้านไว้ ติดไว้
ติดรถไว้ครับ
ติดรถไว้ พร้อมกับแบต แบตdewaltใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อ พี่ป๊อปเป็นความรู้หน่อย ตัวนี้ถ้าเราใช้dewalt ตัว ยี่สิบ โวลต์ สิบแปด โวลต์ ใช้
หกสิบโวลต์
แบตตัวนี้ได้หมดเลยไหม
ได้ครับ
ได้ทุกตัวเลย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
ตัวนี้มันใช้ได้ครับจะเป็นสว่านครับตัวนี้มันมียี่สิบ
อืม ครับ
ครับ มันใช้หกสิบได้
ถ้าเป็นตัว สิบแปด ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
สิบแปด ก็
ใช้หกสิบได้
อ๋อ ใช้ หกสิบ ได้หมด
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีdewaltนะครับ ใช้แบตตัวไหนได้หมด เล็กกลางใหญ่ อยู่ที่ตังค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
สนใจตัวไหนก็ซื้อได้เลย
อยู่ที่ตังครับ
อยู่ที่ตังค์ ตัวนี้ก็เป็นสว่านที่
บี ซี เอช หนึ่งเจ็ดสองครับ
อ่า เป็นโรตารี่นะครับ ขอบพระคุณมากเลยdewaltเอ่อ ที่ตัวนี้อะไรเอ่ย
นี้เป็นไขควงเอ่อบล็อก
บล็อก
บล็อกขันข้างบล็อก ratchet ครับ
อืม
เขาเรียกกัน ratchet เวลาเข้ามุมอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม มันเล็กเนาะ
ใช่ครับ เล็กเข้ามุมได้ที่แคบ
อืม
ตัวนี้สิบสองโวลต์ครับ ตัวนี้ยี่สิบโวลต์จะมีสองรุ่น นี่มันสามทับแปดนี่หนึ่งทับสอง
อันนี้ถ้าแนะนำนะครับ เราก็ ซื้อเนี่ย พวกอุปกรณ์ สิบแปด โวลต์หรือ สิบ สิบแปด ก็ สิบแปด เลย แล้วก็ซื้อสว่าน ที่เป็นกับ สิบแปด โวลต์หรือ ยี่สิบ โวลต์ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซื้อครั้งเดียวคุ้มเลย ผมเองก็มีแบตสองก้อน สามก้อนละ ใช้ dewalt ได้ทุกตัวเลยครับตอนนี้ ขอบคุณ dewalt มากเลยครับ ขอบคุณมากครับ พี่บ๊อบ บ๊ายบาย